เจ็ด นิสัยนะคะที่ทำให้คุณมีประสิทธิภาพนะคะในการทำงานทั้งวันนะคะ เริ่มอย่างแรกเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการที่เรานะคะมีสมาธิมีสตินะคะหรือมี mindfulness นะคะ เริ่มต้นจากการที่เราตื่นมาตอนเช้านะคะ แล้วเราก็ฝึกสมาธินะคะสั้นๆนะคะ อาจจะ สิบ นาทีนะคะ ไม่ต้องเป็นทางการมากก็ได้ค่ะ ขอแค่คุณนะคะ รีเซ็ตตัวเองนะคะ ก็เหมือนเรานะคะ ในสมองของเราก็เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่มีการรีเซ็ตอะไรที่มันเป็นขยะนะคะ โปรแกรมอะไรที่คุณไม่ได้ปิด หรือคุณไม่ได้ใช้นะคะ แล้วคุณเปิดไว้มันก็จะหนักเครื่องใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราแฮงก์แล้วก็เครื่องค้างบางที เวลาที่เราจะทำงานใหม่ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนะคะลดลงด้วย ดังนั้นนะคะ เราจะต้องมานั่ง แล้วก็รีเซ็ตนะคะตัวเองใหม่ในตอนเช้าค่ะ สิบ นาทีค่ะ อาจจะนั่งนิ่งๆนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ มีสมาธินะคะ อยู่นิ่งๆ สิบ นาทีค่ะ โดยที่ท่านั่งนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งนะคะ ในท่าที่มันจะต้องเป็นทางการเท่านั้น คุณอาจจะนั่งสบายๆ ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ แล้วก็แค่มีสติอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจเข้าออกนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิได้แล้วนะคะทุกท่าน ข้อที่สองนะคะ ทำให้ร่างกายนะคะ ได้มูฟออกไปข้างนอกค่ะ เพื่อเกิดแรงบันดาลใจต่างๆ แล้วก็การที่เรานะคะเปลี่ยนโฟกัสจากที่อยู่ห้องเล็กๆนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ ให้เราออกไปนะคะ ได้เจอแสงแดดนะคะ สิ่งที่เราจะได้เลยคือเราจะได้วิตามินดีนะคะ เราจะได้วิตามิน เราจะได้ความสดชื่นนะคะ กับอากาศข้างนอกที่เราได้สูดลมหายใจเข้าไปค่ะ ได้เห็นนะคะ ต้นไม้ ได้เห็นลมพัดนะคะ เห็นดอกไม้ เห็นอะไรต่างๆ เดินรอบบ้านนะคะ หรือว่ารอบหมู่บ้านที่เราอยู่ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ก็เดินออกไปถนนค่ะ ที่มันไม่มีรถนะคะ มากมาย แล้วเราก็เดิน วนกลับมา สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณเลยนะคะ แล้วก็เราก็ยังได้ออกกำลังกายได้ยืดเหยียดนะคะ อ่า รีแลกซ์ อ่า เกี่ยวกับ อ่า movement นะคะ ร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาแขนนะคะ ได้ทำให้เราได้ออกกำลังกายและเคลื่อนไหว แล้วเวลาที่เราได้เจออากาศหรือได้เจอสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันจะทำให้เราสดชื่นค่ะ เราจะมีแรงบันดาลใจ เราจะมีนะคะพละกำลังนะคะ ในการที่จะ create สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ผลงานในวันนั้นค่ะ บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกสงบ calm down แล้วก็ได้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่อยู่รอบตัวนะคะ มันจะทำให้เรามีความกระตือรือร้นในการทำงานในวันนั้นมากขึ้นค่ะ ข้อสามนะคะ เราต้องมีการเติมวิตามินเติมไฟเบอร์ หรืออาหารนะคะ ที่มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ในเช้าวันนั้นค่ะ อาหารเช้านะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ หลายๆคนนะคะ เพิกเฉยแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับอาหารเช้านะคะ แต่จะเป็นหนักมื้อเย็นหรือมื้ออื่นๆนะคะ แต่วันนี้บอกเลยค่ะว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมาก แล้วก็นักโภชนาการอาหาร แล้วก็ คนนะคะเขาก็ได้บอกมาแล้วว่าอาหารเช้าสำคัญมากดังนั้นนะคะตอนเช้านะคะเราต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเป็นไฟเบอร์นะคะแล้วก็เป็นนมเป็นผลไม้ที่จะเพิ่มแคลเซียมอะไรต่างๆให้กับร่างกายเพื่อให้เรานะคะได้มีพละกำลังนะคะเฟรชชี่และทำให้เรานะคะ มีกำลังที่จะออกไปพุ่งทะยานนะคะในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆในวันนั้นนะคะอย่างมีพลังและมีความสุขนะคะทั้งวันวันนี้ค่ะ ร่างกายนะคะที่ดีแล้วก็การไม่ป่วยเป็นโรคแล้วการมีอาหารหล่อเลี้ยงนะคะมันจะเป็นมูลเหตุสำคัญนะคะที่จะขับเคลื่อนทำให้เรามีนะคะกำลังที่จะทำกิจกรรมต่างๆในวันนั้นที่ดีค่ะดังนั้นนะคะอย่าลืมให้ความสำคัญกับอาหารเช้าค่ะต้องมีประโยชน์แล้วก็มีไฟเบอร์และมีโปรตีนด้วยนะคะข้อสี่ค่ะเมื่อคุณนะคะออกไปทำงานนะคะให้คุณนะคะมี inspiration แล้วก็ไป action ในการทำงานนะคะซึ่งบางครั้งนะคะเวลาที่เรานะคะมีความ calm down มีความสงบจากมื้อเช้าที่เราได้ทำกิจกรรมต่างๆแล้วมีสมาธิมีสติได้ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนี่นะคะมันจะทำให้เรานะคะคิดสร้างสรรค์งานอะไรได้ดียิ่งขึ้นค่ะบางทีคุณอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ pop up ขึ้นมาหรือมีแรงบันดาลใจอะไรนะคะที่คุณขับรถออกไปแล้วคุณก็คิดปิ๊งแวบขึ้นมาในหัวสมองของคุณให้คุณนะคะรีบนำไอเดียนั้นนะคะมาจดลงไว้ในสมุดบันทึกหรือว่าในสมุดที่คุณจดบันทึกการทำงานแต่ละวันแล้วคุณนะคะก็รีบ action นะคะ action plan ในสิ่งนั้นเลยนะคะคือทำทันทีอย่าดองไอเดียนั้นไว้หรืออย่า ไปคิดอ่าแล้วว่าจะทำแล้วคุณก็หยุดมันไว้แล้วก็ไม่ลงมือทำมันจะทำให้คุณนะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนอะไรก็ตามที่เรามีแรงบันดาลใจแล้วเรา inspiration มันจะทำให้เราทำงานแบบสนุกแล้วไอเดียมันจะมามันจะพรั่งพรูผลงานของคุณจะถูกสร้างสรรค์และรังสรรค์มากยิ่งขึ้นและคุณก็จะทำชิ้นงานนั้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะแต่ถ้าอะไรที่คุณทำแบบสังกะตายแบบไม่มีแรงบันดาลใจไม่มี inspiration คุณจะทำแบบเบื่อหน่ายแล้วคุณก็จะทำเพราะว่าคุณต้องทำแต่มันไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจที่ออกมาจากข้างในของเราจริงๆนะคะดังนั้นนะคะหาแรงบันดาลใจและเวลาที่คุณปิ๊งแวบหรือมีไอเดียอะไรคุณรีบลงมือทำเลยค่ะเพราะนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะรังสรรค์งานและมันจะพรั่งพรูแล้วทำให้คุณทำงานชิ้นนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะข้อที่ห้านะคะก็คือการที่คุณนะคะตัดสิ่งรบกวนนะคะในระหว่างวันนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณกำลังรังสรรค์งานแล้วคุณกำลังคิดอะไรได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณนะคะลงมือทำไปมันอาจจะมีสิ่งต่างๆนะคะมาเป็นสิ่งรบกวนที่ทำให้คุณ off stuck มันจะทำให้คุณนะคะ ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างราบรื่นและต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ notification ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะคะหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันจะทำให้คุณนะคะหลุดโฟกัสออกจากเนื้องานนั้นนะคะคุณจะต้อง ปิดมันหรือว่าตั้งเป็นระบบสั่นนะคะ แล้วก็ไม่สนใจแล้วก็ คือโฟกัสในงานของคุณนะคะ กับสิ่งที่คุณทำแล้วก็ตัดความกังวลต่างๆ ตัดสิ่งรบกวนต่างๆนะคะ เพื่อที่ทำให้เรานะคะ มีสมาธิในการทำงานยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ การตัด notification และสิ่งรบกวนสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่เปิดโน้ตบุ๊กไว้นะคะ เปิดมือถือไว้แล้วก็มีเสียงเตือนติ้ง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 อยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เรานะคะหลุดโฟกัสค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ต้องตัดสิ่งรบกวนไปให้ได้ แล้วเนื้องานของเราจะมี ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ศิลปะในการตัดนะคะ เป็นการสำคัญมากในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ถ้าคุณตัดไม่เป็นนะคะ แล้วคุณก็เอาทุกอย่างนะคะ มีอะไรนะคะ มาทำให้คุณเกิดสิ่งรบกวน แล้วคุณก็ไปโฟกัสมัน มันก็จะทำให้เนื้องานของคุณมันยืดออกไป แล้วมันไม่เสร็จนะคะ คุณจะต้องมี โฟกัสนะคะ แล้วคุณจะต้อง deep work นะคะ กับชิ้นงานที่อยู่ตรงหน้าคุณก่อน จัดลำดับความสำคัญ อันไหนสำคัญก่อน อันไหนสำคัญหลัง สิ่งที่ไม่สำคัญมากสามารถทำพรุ่งนี้ได้ไหม หรือบางเรื่องอาจจะทำสัปดาห์หน้าก็ได้ เราต้องจัดลำดับความสำคัญ และทำในสิ่งที่เราต้องทำตรงหน้าเราก่อนค่ะ มันจะทำให้เนื้องานเราดีขึ้นค่ะหกนะคะ เราจะต้องรู้จักพักร่างกายบ้าง ไม่ใช่ว่าทั้งวันนะคะ คุณจะทำ non stop สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง บางคน แปด ชั่วโมงนะคะ ไม่พักเบรกทานข้าว ไม่ดื่มน้ำนะคะ ไม่มีช่วง break time เลย ไม่ work นะคะ อันนั้นมันจะทำให้สมองคุณเกิดอาการ burnout เกิดความล้า แล้วบางครั้งนะคะ คุณทำทำทำไป และมันก็ลากยาวจนเกินไปค่ะ อย่างน้อยนะคะ ช่วงเวลา สอง ชั่วโมงนะคะ คุณควรจะมีการพักนะคะ ดื่มน้ำบ้าง หรือว่าเข้าห้องน้ำบ้าง หรือบางทีนะคะ ถ้า สี่ ชั่วโมงต่อเนื่องนี่คุณจะต้องเบรกนานขึ้นนะคะ เช่น สามสิบ นาที ในการพักรับประทานอาหารกลางวัน หรือว่าคุณอาจจะมี break time กาแฟ มี coffee break อะไรแบบนี้ แล้วก็เดินออกไปนะคะ ไปชมนะคะ รอบๆอาคารบ้าง ไปเห็นต้นไม้ ไปเห็นสวน เห็นอะไร คือทำให้คุณนะคะ relax ออกจากบรรยากาศที่อยู่ห้องทำงานของคุณ เพื่อที่ทำให้เกิดการ reset นะคะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาที่คุณกลับมาทำงานใหม่นะคะ มันจะทำให้เนื้องานหรือสิ่งที่คุณคิดไม่ออกหรือติดค้างอยู่บางทีมันก็จะ flow มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ระหว่างวันหรือระหว่างช่วงเบรกคุณจะต้องมีช่วงพัก แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารกลางวันเพื่อที่จะเพิ่ม แรงนะคะ ในการที่จะทำต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือเมื่อจบวันนะคะ ในวันนั้นทั้งหมดแล้วนี่ เราจะต้องมีการเขียนสรุปนะคะ ด้วยการจดบันทึกนะคะ ทบทวนสิ่งที่ทำรายวันค่ะ เช่นนะคะ วันนี้คุณประเมินตัวเองว่าคุณทำอะไรเป็นยังไงบ้าง อะไรที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกติดค้างหรือติดขัดในใจ หรืออะไรที่ทำให้คุณนะคะ คิดว่ามัน work แล้วคุณได้แรงบันดาลใจในการทำงาน ให้เขียนสรุปออกมานะคะ เป็นข้อดีของวันนี้ ข้อเสียของวันนี้นะคะ ที่เราควรจะปรับปรุง และนะคะถ้าเกิดนะคะเราทำแบบนี้ทุกๆวันมีการสรุปผลงานทุกๆเย็นหรือดูอารมณ์ของตัวเองหรือดูเนื้องานนะคะว่าอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคและอะไรเป็นสิ่งที่ดีนะคะจุดแข็งจุดอ่อนในวันนี้มันจะทำให้เราประเมินตัวเองนะคะประเมินศักยภาพตัวเองประเมินการทำงานของตัวเองและมันจะทำให้เราได้ทบทวนตัวเองนะคะอยู่ทุกๆวัน มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นสิ่งไหนดีนำไปปฏิบัติธรรมต่อสิ่งไหนไม่ดีเราก็แก้ไขแล้วก็พยายามที่จะอุดรูรูรั่วนั้นจุดบกพร่องนั้นมันจะทำให้เรานะคะมีศักยภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะและนี่คือเจ็ดข้อนะคะในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานระหว่างวันค่ะถ้าทุกคนนะคะนำไปใช้ทั้งหมดนะคะดิฉันเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการทำงานของทุกคนแน่นอนค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ